จังหวัดฉะเชิงเทราโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับวัดโสธรวรารามวรวิหารและทุกภาคส่วนในจังหวัดฉะเชิงเทราจัดกิจกรรมรำถวายพุทธบูชาหลวงพ่อโสธรในงานประเพณีอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากแม่น้ำบางปะกงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยงานประเพณีอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากแม่น้ำบางปะกงจัดขึ้นเป็นปีที่ สองร้อยห้าสิบห้า สำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดงานในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณวัดโสธรวรารามวรวิหาร อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นการจัดงานพิธีย้อนรำลึกการอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากแม่น้ำบางปะกง เพื่อนำไปประดิษฐานในพระอุโบสถ วัดโสธรวรารามวรวิหาร จัดพิธีบวงสรวง พิธีเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกับปวัตตนสูตร สมโภชพระพุทธโสธร โดยมีพระสงฆ์หนึ่งร้อยรูปในทุกวันตลอดงาน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราได้รับสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าบางปะกง จำนวน เจ็ดแสน บาท ในการจัดกิจกรรมรำถวายพุทธบูชาหลวงพ่อโสธร รอบพระอุโบสถวัดโสธรวรารามวรวิหาร มีประชาชนหญิงชายในจังหวัดฉะเชิงเทราและผู้มีจิตศรัทธาในจังหวัดต่างๆร่วมรำถวายพุทธบูชามากกว่า สองพันแปดร้อย คน อย่างสวยงาม ตระการตา และมีการแสดงมหรสพ การแสดงศิลปวัฒนธรรม การแสดงพื้นบ้านของจังหวัดฉะเชิงเทราถือได้ว่าประเพณีอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากแม่น้ำบางปะกง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ส่งเสริมให้ประชาชน หน่วยงาน องค์กรในพื้นที่ มีส่วนร่วมในการสืบสานประเพณีอันทรงคุณค่าของจังหวัดฉะเชิงเทราตลอดจนยกระดับประเพณีอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากแม่น้ำบางปะกง ให้เป็นประเพณีระดับชาติ และขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ ส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนด้วยมิติวัฒนธรรม สนองนโยบายกระทรวงวัฒนธรรมในการส่งเสริม สร้างสรรค์ ผลักดันทุนทางวัฒนธรรมให้เป็นทุนทางเศรษฐกิจ เผยแพร่ประเพณีอันดีงาม เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่สร้างสังคมเข้มแข็ง และสนับสนุนเศรษฐกิจวัฒนธรรมให้เติบโตอย่างยั่งยืน ผลักดันจากรากฐานอย่างเข้มข้น ขับเคลื่อนสู่สากลอย่างเข้มแข็ง